สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง ตะเว็นทันได้ขึ้น มาเกาะติด ชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งครับ ดีใจนำอีหล่าน้อยเด้อ สิได้สร้างบ้านใหม่ ความสำเร็จ รวดเร็ว นี่แหละเขาว่า แข่งเรือแข่งได้ แข่งบุญวาสนาแข่งกันบ่ได้ คำนี้มัน มันเป็นจริง น้องคิดดีทำดีเนาะ น้องเลยได้สิ่งที่ดีๆ เด็กน้อยมหัศจรรย์อีหลี ก้าวเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงทันได้ถึงสองเดือนสามเดือน ได้ทั้งบ้าน ได้ทั้งซื้อที่ดิน พรสวรรค์ของน้องเนาะ บุญพาวาสนาส่งของน้อง ที่ให้น้องมีวันนี้ ก็ดีใจนำอีหล่าน้อยเนาะ ที่ประสบความสำเร็จ มีเงินได้สร้างบ้าน ท่านน่ะพ่อเดือน ก็ได้ซื้อที่ดิน มามื้อนี้ก็ได้สร้างบ้าน ดีใจนำครับ น้องประสบความสำเร็จ มีบ้านให้พ่อให้แม่ ให้พ่อให้แม่มีรอยยิ้ม มีความสุข ทั้งๆที่เจ้าเพิ่งอายุสิบหกปี สามารถ ทำสิ่งแบบนี้ได้ บุญพาวาสนาส่งเนาะ ที่ทำให้เจ้า ได้มาพ้อพ่อโจ ผู้ที่ เปิดโอกาสให้เจ้า ได้เข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีใจแทนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่มีวันนี้ครับ เพราะการที่เจ้าคิดดีทำดีจริงใจ กับคนรอบข้าง มันก็เลยทำให้เจ้าประสบความสำเร็จ สามารถทำให้สิ่งที่ทุกคนวัยอายุสิบหกปีทำบ่ได้คือเจ้า คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ พรสวรรค์ การพรสวรรค์ เสียงน้องมันม่วนอีหลีครับ เสียงน้องมีเสน่ห์ พรสวรรค์แล้วก็โชคนำครับ นี่แหล้วเขาว่ามีพรสวรรค์ มีโชคช่วย มีบุญพาวาสนาส่งเฮ็ดให้น้องประสบความสำเร็จและมีวันนี้ ดีใจนำอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเด้อจะได้บ้านใหม่แล้วก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จเป็นที่รักของ เอฟ ซี และแฟนคลับ แบบนี้ตลอดไปเด้ออีหล่า นี่แหละความเสมอต้นเสมอปลายนำพาสิ่งดีๆมาให้เจ้า ดีใจนำอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจริงๆ